เพิ่งเคยเห็นวันนี้นะ ยังไงดีผมที่สักหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวส่งต่อหน้าที่กับไอซิต่อเนาะ
เรียนวัยรุ่นตลาดจินดา ครับ สักครู่สักครู่เล่นสดเนาะ ใครขอ11รอดอ มีรอเดียว คุณเก๋ครับ มึงร้อนมากเรื่องไงเนี่ย สักครู่สักครู่11รอดอเดี๋ยวเปลี่ยนตู้นิดนึง นุ่งตลาจินดา ใครอยากฟังหน้าร้องเพลงเอาส่งเสียงหน่อย สักครู่พี่สารเสร็จ พี่สารสั่งพีดา พี่สาร มีเพื่อนร้องเพลงเป็นไหม คัดมา2 คน เลือกไม่ได้พี่สารจบ ได้ขึ้นเวทีแบบล้นๆแน่นอน ฝากบอกไม่ครัวนะครับพ่อพรครับพ่อตาครับฝั่งนู้นนะ ด้านหน้าว่างด้านหน้าว่าง แม่ยกโอปอ อุ้ยสามีมาด้วยโทษที สารพี่สารและเพื่อนพร้อมดีอ่ะ มีเพลงกระซิบด้วยฝั่งไหนเนาะเพลงกระซิบเพลงกระซิบเพลงกระซิบ เห็นบอกมาไกลด้วยรับมงคล ศรีสะเกษหรือเปล่าไม่รู้ น้องครับ โยกหนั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 กขอจัดหนัก เอา ถอดถอดถอด รองเท้านะถอดเออ มีลุงผมมาขอคนล่าฝันด้วยสักครู่สักครู่ น้องๆพี่ถามจริงอ่ะ เต้นคนล่าฝันเป็นไหมเอาแบบสไตล์โคโยตี้อ่ะเป็นไหมเป็นไหม เขาบอกว่าคือ คุณเก๋ครับเปลี่ยนชุดโคโยตี้แล้วคุณเก๋ครับ พร้อมพี่ติ๋มด้วย ทางเราพร้อมแล้วแต่ตู้ยังไม่พร้อมนิดนึง น้องน้องครับน้องครับน้องครับดาว แล้วมองหน้าผมทำไมเนี่ย อ๋อ มึงพูดมากจัง น้องน้องน้องแฉะหมดแล้วตู้ลำโพง ยังอีกยังอีกยังอีก น้องๆครับมีเซอร์ไพรส์ครับลงไปด้านล่างเลยด่วน ใช่ครับเชิญด้านล่างหน้าเวทีครับด้านล่างด้านล่างจัดหนักจัดหนักเพื่อนพี่ไม่มีอะไรหรอกนะมันจับอยู่อย่างเดียวมันจับรองเท้า เฮ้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 ขอเสียงรับโคโยตี้หน่อยเร็ว เชิญครับเชิญครับลงบันไดเลยน้อง นะนะนะนิดนึง ลงเลยครับน้องเดินดีๆนะเดี๋ยวหกล้ม เชิญครับอีกสามท่านเชิญครับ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 นะ วิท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 มาอุ้มลงหน่อยเว้ยเหมือนอุ้มนาคอะเหมือน